สวัสดีพี่น้องครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องหงษาสตูดิโอครับผมมื้อนี้เราก็จะมารีวิวเป็น cross นะครับ แล้วก็เป็น mix บ่แม่น mix เป็น power นะครับ ตัวเก่าๆนะครับ เป็น เขาเรียกว่า crossover นะครับ ของรถยนต์นะครับ หรือว่าบางคนเอ่นว่า pre นะครับบางคนเอ่นว่า PM นะครับ เอื่นหลายแบบนะครับ แล้วก็ power ยี่ห้อเอียงล่ะนี่ ยี่ห้อเอียงวะ อ่านยาก เบิ่งเด้อ
จักหน่อย
จัมเปอร์ ยี่ห้อ จัมเปอร์นะครับ ผลิตโดยบริษัท Giant Audio Tech จำกัดนะครับ ซึ่งเป็น power ที่ เฮาก็ฮู้อยู่ว่ามันราคาบ่สูงนะครับ แต่ว่าคุณภาพนะครับมื้อนี้ต้องยกให้ตัวนี้ครับ ผมบ่ได้มาโฆษณานะครับมาเบิ่งครับใกล้ๆครับมือกลองเฮา Engineer in USA นะครับก็ซึ่ง PM ตัวนี้นะครับ ผลิตที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ฮู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ Gibson นะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่โด่งดัง ถือว่าแนวหน้าของโลกนะครับ ซึ่งเรามาฟังกันในน้ำเสียงนะครับ อาจสิเห็นห่างๆเก่าๆแนวนี้นะครับบางคนนี่มันดังบ่ว่าซั่น นะครับ แล้วก็เฮาใส่ power ในราคาที่รากหญ้าครับ ราคาหลัก พันต้นๆนะครับ ซึ่งมาครับข้างหนึ่งเป็นเสียงกลางนะครับ ซึ่งเป็น มอนิเตอร์ของเฮาโดยการ modify นะครับ ข้างในเป็นดอก นาโนวานะครับ เสียงกลางเป็นนาโนวา15 นิ้วนะครับ บวกกับ เสียงแหลมของ 510 นะครับ driver 510 นะครับ บวกกับ network ยังหรอกกากๆอยู่ในหันละครับพี่น้อง อากาศเฮาก็ใส่เป็น ตู้เบสเฮานะครับ 1 ตู้นะครับข้างละ 1 ดอกนะครับ 1 ตู้นะครับ ซึ่งใส่ power อยู่ในนี้เพิ่นเขียนว่า 400 บวก 400 วัตต์ RMS นะครับ มาทางนี้ครับผม 400 บวก 400 วัตต์ RMS นะครับ RMS นี่หมายถึงวัตต์แท้เพิ่นนะครับ เราก็บ่ฮู้ว่า ถึงบ่นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้เครื่องวัดนะครับ แต่ในการใช้งานเราก็ มาฟังกันนะครับ ซึ่งเปิดจากโทรศัพท์ ยี่ห้อหยังนี่
Infinite
Infinite นะครับ บวกกับบลูทูธ ยี่ห้อหยังบ่ได้บ่จักครับ ซื้อมาประมาณ 60-70 บาทนี่แหละครับ จาก Lazada ครับ บวกกับสายสัญญาณ ตัวนี้ได้มานำรถมือสองครับ ตัวนี้ซื้อเอาอยู่นี่ ตัวนี้ซื้อเอาประมาณ 30 บาท อันนี้ power supply นะครับ เพิ่นบริจาคให้นะครับ เป็น switching เพิ่นบริจาคให้ อันนี้เพิ่นก็บริจาคให้คือกัน เดี๋ยวผมมารีวิวนะครับ กะตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็เป็น volume นะครับ volume นะครับ
เสียงตบมือดังๆให้พี่บอลเชิญยิ้มครับผม
ตัวแรกเป็น volume นะครับ ตัวที่ 2 เป็นซ้ายขวานะครับ เป็น pan ซ้ายขวา ตัวที่ 3 เป็นเบส ตัวที่ 4 เป็นเขาเรียกว่าตัดความถี่นะครับ ตัวที่ 5 เป็นเสียงแหลมนะครับ ตัวที่ 6 เป็น volume ของไมค์นะครับ ตัวที่ 7 ซึ่งเป็น Echo ครับ เป็น Echo เป็นเอฟเฟกต์รุ่นเก่านะครับ ซึ่งเป็น Echo เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปฟังเสียงกันนะครับ
ลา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  เจ้า ผู้ขาวนูนอาจลาเป็นตะบายเป็นตะปาดเป็นตะฟาดเป็นตะแพงฮันแนงเป็นตะเบิงเป็นตะแยงเป็นตะหาเป็นตะแกงเป็นผู้แดงใจวายว่าเธอเท่ไปลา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  เจ้า น้ำมีแฟนละบอกเอาเป็นตะลอเป็นตะลอเป็นตะใหญ่เป็นตะนาย ฮันเดเป็นตาหางเป็นตามีเป็นตาต้อยเป็นตาตีและเป็นผู้แดงปลายลายเอ้ายิ่งมองยิ่งตา ยิ่งไกลยิ่งตา เกินตานสุดปังคนอะไรน่ารักจนเราชักไม่ไหว หน้าทางดังคมนะคงเท่ากระมังสร้างเป็นตาสั่งทั้งสวดจุนพูนก็อยากจับละมองมันตูมตูม ก็อยากซูมคักแท้เจ้าของหน้าทางดังคมนะคงเท่าตาปักต้นอยากได้อยากโดนบอกรักสักทีเกิดอาการหิวนมวัวฉันดีแม่พันเบอร์นี้คิดแพงหรือเปล่า ลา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  ลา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 น้องลา
เสียงชัดมากนะครับผมเสียงดังเอานะครับ ออกมา
สวัสดีแม่พันธุ์ที่เอลดีทุกท่านครับ เฮ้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  ยิ่งมองยิ่งตา ยิ่งไกลยิ่งปา เกินตานสุดปังคนอะไรน่ารักจนเราชักไม่ไหว หน้าทางดังคงคงเท่ากระมังอาสั่งเป็นตาสั่งทั้งสวนจุนพูน ก็อยากจับละมองมันโตมโต อยากซูมคักแท้เจ้าของหน้าทางอาดังคมตะคงเท่าตาปักต้นอยากได้อยากโดนบอกรักสักทีเกิดอาการหิวนมงัวฉันดีแม่พันเบอร์นี้คิดแพงหรือเปล่าหน้าทางดังคมละคงละเท่าละกะละมักสั่งเป็นละตา
โอเคนะครับสำหรับการรีวิวนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์ฝาก กดติดตามนะครับสำหรับเครื่องเสียงของเฮานะครับมีการมีงานกับเอินใส่นะครับตอนนี้กำลังจะเพิ่ม modify ขึ้นมาเป็นรับดนตรีสดว่าซั่นที่เป็นจังไดนะพี่น้องนะเฮาก็จะรีวิวนะครับสินค้าหรือว่า อุปกรณ์นะครับของเครื่องเสียงนะครับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ ซึ่งเฮากะใส่มาจริงนะครับบ่มีการจ้างผมหยังจักบาทนะครับ ซึ่งดีก็คือบอกว่าดีนะครับ อันไหนบ่ดีก็บอกว่าบ่ดีครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ